วันนี้นะครับผมอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งจอตัวนี้เนี่ย สวัสดีครับ พบกับผมแช็คจาก Channel True CarAudio นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับจอที่มีขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งจอตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันพิเศษหลากหลายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่านอกจากจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วแล้วเนี่ยยังทำอะไรเพิ่มได้อีกหลากหลายเลยนะครับ สำหรับจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของ Priority นะครับ ชื่อรุ่นว่า PRM เจ็ดหนึ่งแปดห้า นะครับ จอตัวนี้เนี่ยมีขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นจอ แอล อี ดี นะฮะ สามารถนะครับใช้งานปรับฟังก์ชัน ปรับ ปุ่มต่างๆนะครับ เมนูเพิ่มเสียงลดเสียงด้วยระบบสัมผัสแบบเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งจอเนี่ยมีขนาดคมชัดมากนะครับ นอกจากจอตัวนี้เนี่ยจะใช้งานเป็นจอมอนิเตอร์ต่อ เอ วี in เพื่อสำหรับรับชมหนังแล้วนะครับ จอตัวนี้เนี่ยยังใช้งานประโยชน์เป็นจอ มอนิเตอร์สำหรับต่อกล้องมองหลังด้วยนะครับ แล้วก็ยังเชื่อมต่อ ระบบ ยู เอส บี เอส ดี card ดูหนังจากไฟล์วิดีโอได้ที่ช่อง ยู เอส บี แล้วก็ เอส ดี card ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถปล่อยสัญญาณเสียงเป็นระบบ เอฟ เอ็ม Transmitter ได้ด้วย เพื่อให้เสียงเข้าไปในวิทยุในรถของเราแล้วออกทางลำโพงนะครับ อุปกรณ์ที่มากับจอตัวนี้นะครับ นอกจากจะมีจอแล้วเนี่ย เราก็ยังมีอะแดปเตอร์สำหรับใช้ไฟบ้าน ชุดไฟ สิบสอง โวลต์สำหรับรถยนต์ และช่องต่อสัญญาณ เอ วี in และกล้อง มองหลัง รีโมทคอนโทรลนะครับสำหรับการใช้งานที่สะดวกเพิ่มมากขึ้น ขายึดสำหรับตั้งโต๊ะ ใบรับประกันจากบริษัท นอกจากตัวเครื่องนะครับ ยังสามารถรับชมภาพได้จากช่อง เอ วี in นะครับ แล้วก็ยังสามารถดู คลิปวิดีโอต่างๆที่เราเก็บไว้ใน แฟลชไดรฟ์นะครับ ก็ยังสามารถ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์กล้องมองหลังได้ด้วยนะครับ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ย ภาพก็จะตัดเป็นภาพจากกล้องมองหลังได้เลยนะครับ สำหรับภาพที่ได้จากกล้องมองหลังนะครับ ก็มีความคมชัดมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับรถกระบะต่อหลังคาหรือรถบรรทุกนะครับที่ ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเครื่องเล่นที่อยู่ในรถนะครับก็สามารถเพิ่มจอ ตัวนี้พร้อมกับกล้องมองหลังเข้าไปได้นะครับ สำหรับกล้องมองหลังนะครับวันนี้เนี่ยผมเลือกเป็นของแบรนด์ Arstong นะครับซึ่งกล้องตัวที่ใช้ อยู่ในจอนี้นะครับก็จะเป็น กล้องแบบปีกนะครับอย่างกลมนะครับแล้วเราก็ยังมีทั้งแบบเหลี่ยมทั้งแบบฝังนะครับดีไซน์ของกล้องเนี่ยเรามีเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนกล้องตัวนี้เนี่ยก็จะมีขนาดเล็กนะครับเลนส์เท่ากับนิ้วก้อยผมเองครับ เวลาที่เราติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยกล้องเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กกระทัดรัดดูไม่เกะกะเลยครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ได้ชมคลิปไปแล้วแล้วก็สนใจตัวจอ Priority นะครับรหัส PRM เจ็ดหนึ่งแปดห้า ตัวนี้นะครับซึ่งลูกค้าที่ต้องการจอตัวนี้นะครับไปต่อกล้องมองหลังหรือไปดูหนังง่ายๆครับแค่ติดต่อเรามาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ คาโปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้ามาพบกันใหม่นะครับผมแช็คจาก Channel True CarAudio วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ